ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ พบเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับมีดีเต็มพุง Hello everyone, welcome to my channel มีดีเต็มพุง ช่องนี้นะคะ เป็นช่องกินนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็มากิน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 กันอีกแล้วจ้านะคะ วันนี้ปลากระป๋องนะคะ วันนี้อาหารคนรวยนะคะ ปลากระป๋อง ข้าวสวยร้อนๆ ปลากระป๋องนะคะ วันนี้ก็มีนะคะ เครื่องเคียงต่างๆ พริกกระเทียมหอมอะไรก็ว่ากันไปตามสเต็ปนะคะ ตามสเต็ป ตามๆ กันไปเนาะนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราก็ต้องขาดไม่ได้ chili powder พริกป่นนะคะ พริกป่น ในนี้แม่จ๋าเติมน้ำปลาไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวบีบมะนาวไปนิดนึงแล้วกัน บีบมะนาวลงไปค่ะ ปลาแมคเครลของเราในวันนี้ น้ำลายไหลหิวข้าว วันนี้เช้าจนถึงตอนนี้จะ 4 โมงแล้วอีกไม่กี่นาที เพิ่งจะได้กินข้าว เพิ่งจะกินข้าวทุกคน มา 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 ใครยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวกับแม่จ๋าเด้อ ลองคอ มา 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 แมคเครลนะคะ นี่ มาเลย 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 พริกเม็ด กระเทียม กาลิก เป็นอาหารที่กินบ่อยมากในตอนเด็กๆ วันนี้ดอกไม้มาเป็นสวนเลย อวดอวดอวด ดอกไม้ผู้ชายให้อวดหน่อย มาจ้าคำใหญ่ๆ เน้นเน้น หอมแดง หอมแดงของแขก กินไม่เคยเบื่อเนาะปลากระป๋อง กินมาตั้งแต่เล็ก การันตีนะพริกเผ็ดแน่นอนนะเพราะพริกนี้เอามาจากไทยนะคะ แม่จ๋าใส่ฟรีซไว้ ฮัลโหล
Hej hej.
ผู้ชายป่วย หอมแดง เป็นหวัดคัดจมูกนี่โล่งจมูกดีจังเลยหอมแดง ตีขึ้นจมูกยังกับวาซาบิ ไอกันกระด้องกระแดงช่วงนี้ ป่วยกันเยอะ คุณสาก็ เป็นไปได้ 2-3 วันแล้ว หลานมานอนด้วยคืนหนึ่ง <laughs> หลานสาวมานอนด้วยคืนหนึ่ง เป็นหวัดมาเลย ไอเป็นน้ำมูกมาเลยหลานสาว พอหลานสาวกลับไป คุณตาเล่นเลย คุณตาก็ง่อมเลย นี่เขากินอย่างนี้ใช่ไหมที่เขากินกันตอนเนี้ยนี่ ทุกสิ่งอย่างเขาใส่ลงไปแบบนี้ Mackerel chili garlic ทำอะไรก็อร่อยจริงๆนะปลากระป๋องอ่ะ กินแบบนี้ก็อร่อย เอามายำแบบว่าใส่เครื่องให้ครบเลย ก็อร่อย ไปผัดก็อร่อยเอาไปต้มมาม่าเอาไปใส่มาม่าก็อร่อย ไปแกง หน่อไม้นะแกงลาว ที่บ้านเรียกแกงลาว แล้วก็ชอบกินมาก แกงลาวก็คือ แกงใส่หน่อไม้ดอง ต้มน้ำแล้วก็ทุบพริกทุบหอมทุบกระชาย ใส่ลงไปทุบโป๊ะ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 ใส่ลงไปง่ายๆแบบง่ายๆแบบชาวนาชาวนา <laughs> น้ำเดือดก็ใส่ปลากระป๋องแล้วก็ หน่อไม้ดอง ใบนางรัก แล้วก็พริก ชอบกิน แม่จ๋าก็โตมากับของพวกนี้นะ somtam ปลาร้าสับปลากระป๋องหน่อไม้ดอง ของอะไรพวกเนี้ยแม่จ๋าโตมากับของพวกนี้ จริงๆ ใหญ่มาก มา ปิดท้ายรายการ ปิดท้ายรายการปิดท้ายรายการ chili Garlic Onion ตามไปทีหลังแล้วกัน หัวหอมนี่ขึ้นจมูกยิ่งกว่าวาซาบิอีก เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็มากินด้วยกันอีกนะคะ บ๊ายบาย